สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ประจำวันพุธนะผมก็วันนี้จะเป็นวันพุธที่สี่มกรานั่นเองนะครับสำหรับปีหกหกนะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะพาเพื่อนนะครับมาชมที่สะพานแดงชมปลาโลมานะครับจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปเดินชมมันจะเป็นสะพานแล้วก็เป็นสีแดงนะครับเขาเรียกว่าสะพานแดงนั่นเองนะอันนี้เป็นลานจอดรถนะเขาก็กำลังปรับปรุงนะครับพวกร้านค้าอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูข้างนอกเช่นเคยนะผมสำหรับช่วงวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าสะพานแดงเนี่ยวิวหรือว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะครับปีหกหกนั่นเองเดี๋ยวเราไปชมนะผมไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปด้านนอกกันนะผมดูลานจอดรถนะครับเขาทำใหม่นะ เมื่อก่อนมันจะเป็น หินกรวดนะครับแต่ปัจจุบันเป็นปูนแล้วครับ เป็นจุดจอดรถนะครับฟรีนะช่วงนี้เนี่ย ให้ชมกันรอบๆเป็นปูนหมดแล้วนะครับผมนี่คอนกรีต นี่เลยเดี๋ยวเราพาเพื่อนชมกันนะครับเขากำลังสร้างละพวกร้านอาหารปรับปรุงใหม่นะครับด้านนู้นจะเป็นด้านที่เรามานะเมื่อกี้ เราเดินไป สะพานแดงกัน จะเป็นอีก แห่งหนึ่งครับที่เราพามาโซน บางขุนเทียนชายทะเลนั่นเองนะครับแต่อันนี้จะค่อนมาทางสมุทรสาครนั่นเองเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับอันนี้เป็นวันพุธนะครับ ร้านค้าจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าพวกร้านอาหารร้านอะไรเงี้ยเขาก็เปิดนะ เปิดปกติ นี่ไงร้านอาหารก็มี จุด บรรยากาศดีนะครับช่วงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงสิบเก้า แต่จริงด้านในเขาก็มีที่จอดรถด้วยนะด้านนู้นนะครับนะที่จอดรถว่างเลยสำหรับใครที่จะเข้ามาเนี่ย ด้านนู้นนะครับ เออนี่เขาทำลานจอดรถ ปลามงปลาหมึกร้านอาหารมีครับผม ตรงนี้ ครับผม นี่ไง เว้ยเขาต่อเติมด้วยนะเมื่อก่อนไม่มีนะครับจุดนู้นเนี่ยเราค่อยเดินไป จุดจุดนี้เลยจุดที่เมื่อก่อนที่ผมเคยมานะครับแล้วก็ จุดนี้เขายังไม่ได้ทำนะเมื่อก่อนอะ เนี่ยครับสมุทรสาครนะครับผม อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครมาเนี่ย จุด ชมวิวปลาโลมานะครับโอ้โหยาวไปนู่นเลยแล้วเขาก็ทำ ในส่วนของศาลาตรงนู้นด้วยนะให้เราไปนั่งครับเดี๋ยวเราค่อยไปแล้วก็มีอยู่ด้านนู้นครับที่จริงตรงนี้เขาสร้างใหม่นะเดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยววะเดี๋ยวขอไปจุด สะพานแดงดีกว่า วิวสวยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บภาพบรรยากาศจุดนี้นะครับอันนี้ก็สร้างใหม่น่าจะสร้างไม่นานเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปตรงจุด สะพานแดงนะครับหลักๆ แดดเปรี้ยงเลยนะครับช่วงนี้ก็สำหรับใครที่จะมาเก็บภาพนะครับบรรยากาศแบบสีสดๆเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าสะพานแดงนะที่เขาสร้างมาเนี่ยครับ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นไม้นะครับ เมื่อก่อนอะ แต่ปัจจุบันเขาทำเป็นปูนแล้วนะครับสังเกต เป็นปูนแล้วก็ทาสีแดงนะผมแล้วก็ข้างๆเป็นไม้อยู่ กันแบบ เวลาเราลื่นหรือว่าอะไรเงี้ยตกหรืออะไรเงี้ยดีนะ ถือว่าดีนะครับผมโหดูบรรยากาศดิ สุดจัดรัสเซียผมรอบๆ โอ้โหสวยนะครับสวย แต่ผมไม่รู้ว่าปลาโลมาเนี่ย เขาจะขึ้นตรงไหนนะครับน่าจะขึ้นแถวนี้บ้างผมไม่มั่นใจนะ น่าจะมีแถวเนี้ยแต่ว่าเขาพัฒนามาเยอะนะ ประมาณสักสองปีอะผมไม่ได้มาเนี่ยเพิ่งมารอบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนนะครับที่จะมาสะพานแดงนะครับ จุดชมวิวโลมาจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับผมก็ไม่ไกลนะเดินทางประมาณสัก สามสิบนาทีนั่นเองนะครับผมที่เรา จะมาจุดนี้นะครับก็แนะนำนะครับวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อยรถจอดกันเยอะนั่นเองนะครับผม ก็จะแน่นๆหน่อย เวลาเราถ่ายรูปเนี่ย คนก็จะเยอะ สองฝั่งก็จะมี แต่ป่าชายเลนไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้ปลูกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะมีต้น ต้นไม้แบบต้นกองกลางอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หลักๆเลยเรามาแค่ ชมวิวนะครับผม ชมวิว ชมวิวทะเลนะครับผม แล้วก็จุดเด่นมากคือสะพานแดง นั่นเองนะครับ แล้วก็ ชมปลาโลมานั่นเอง ถ้าเกิดใครเจอนะ ใครเจอเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินเก็บไปสุดเลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ ศาลาให้เรานั่งนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะทำมานานแล้วล่ะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จุดที่เป็นสีขาวด้านนู้นนะครับ เป็นสะพานสีขาวนั้นทำใหม่ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเดินไปอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ เป็นแนวแบบเดินนะ เดินชมวิวนะครับ เก็บภาพถ่ายภาพนะครับผม จะไม่ได้ปั่นจักรยานเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพาไป จุด สะพานรัก ทะเลบางขุนเทียนนั่นเองนะ ไปชมย้อนหลังได้เลย นี่มีนกขยางด้วยสีขาวๆเนี่ย นะครับกำลังหากินปลาเนี่ย นกขยางแล้ว โห วิวสวยมากเลย สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ก็เป็นทะเลไป เป็นทะเลไป ใครจะพาลูกๆหลานๆมาได้นะครับ ก็มานั่งชมวิวเปิดหูเปิดตาในวันหยุดนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถมากันได้เลยนะ ไม่ไกลนะครับ จากพระรามสองที่เราทำงานอยู่เนี่ย ไม่ไกลแถวนี้นะครับ ก็ลองมากัน ขับรถมาเรื่อยๆนะครับผม ว่าจะไปนั่งตรงศาลาแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรา แค่ถ่ายให้ชมกันนะครับ เพราะว่ามี ครอบครัวเขามาเที่ยวกันนะครับ มานั่งพาลูกพาหลานมานั่ง ชมวิวกันนั่นเองครับผม เราก็จะไปจุด สุดสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูมุมสูงกันว่า วิวจะสวยสักแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินจากสะพานแดงนะครับ มุมสุดแล้วก็เดินไปที่ในส่วนของสะพานสีขาวนะครับ ที่เขาทำใหม่อยู่ด้านนู้นนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งขวานั่นเองนะครับ ที่เราเข้ามาเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ จุดนู้นเลย แล้วก็ไปถ่ายวิวให้ชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าจากวิวสะพานแดงเนี่ย จากที่เราเคยมาเมื่อก่อนเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ ช่วงเดือนมกรานะครับผมของปีหกหกนะครับ ก็เป็นทริปแรกนะครับที่ผม มาเก็บบรรยากาศให้ชมกันสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ พระรามสอง สมุทรสาคร สมุทรสงคราม แถวๆนี้นะครับผมสามารถเดินทางมาไม่ไกลนะผมจากเส้นพระรามสอง ไม่ว่าจะเป็นวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ที่ทะลุมาได้นะครับ ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ไม่เกินนี้นะครับค่อยๆขับรถมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม อันนี้ให้ชมบรรยากาศกันเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นนะผม นี่ครับผมก็เป็นทางเดินไปศาลานั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ จะมานั่งพักผ่อนนะครับจุดศาลานั่นเองนะครับก็จะมีเป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มานั่งเล่นกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เข้าไปนะเดี๋ยวก็ถ่ายให้ชมตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปบรรยากาศให้ชมกันประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราเดิน ไปด้านนู้นนะผมสะพานสีขาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเมื่อกี้เราไปด้านนู้นนั่นเอง ครับตอนนี้ก็บ่ายสองนะครับเมื่อกี้เรามาประมาณสักบ่ายโมงครึ่งนะครับ มันครึ่งชั่วโมงละ แดดก็ร้อนอยู่นะ แต่ก็แลกมาด้วยวิวทิวทัศน์ที่แจ่มใสนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนที่จะมาช่วงเวลานี้ นะครับจุดที่เราเดินก็จะมีนกกระยางเนี่ยบินกันเต็มเลยนะครับผมเพื่อนๆถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับก็มีนกกระยางนกนางแอ่นนะครับเนี่ย ดูเพลินตานะครับตลอดทางเดิน นี่นี่นี่มาแล้วนกนางแอ่นนี่นี่ มันจะรู้นะครับเหมือนจะรู้ นี่นี่นี่ เหมือนจะว่าเออเอาอาหาร มาให้หรือเปล่าน้องอย่างเงี้ย หิวแล้วนะครับแต่จุดนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะให้ อาหารนกหรือเปล่าไม่น่าให้นะถ้าเกิดให้ปุ๊บขี้นกมันจะเต็มไงเวลาเราให้เนี่ย มันจะไม่สวยงามนะครับ ไม่เหมือนวัดนะ วัดนกพิราบเลยอย่างเงี้ยขี้นกก็จะเต็มเลย เวลาเราให้อาหารนกอะ ร้อนดีร้อนดีนะครับ ฝ่าแดด เนี่ยครับเพื่อนๆสำหรับ ที่เขาทำต่อมานะครับจากสะพานแดงที่เราเดินไปนะครับแล้วก็สะพานขาวนะครับจุดนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างกลางนะครับที่เขาทำยื่นออกมานะครับ สู่ทะเลนั่นเองนะครับเพื่อนๆสังเกต นี่เลย ทำยื่นออกมานะครับวิวสวยนะเนี่ย จุดนี้มาถ่ายรูปได้เลยเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเวลาเราถ่ายภาพนะครับมุมนี้ครับก็จะสวยไปถึงนู่นเลย และอีกจุดหนึ่งนะครับผมอีกจุดหนึ่งถ่ายสวยๆแล้วก็มีคน เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยที่เดินกันอยู่ด้านนู้นนะครับเนี่ยมุมนี้เลย สวยสาดยาวลงมานะครับมุมนี้เลยแนะนำเลยครับจุดถ่ายภาพนะครับจุดนี้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาจุดที่เขาสร้างใหม่นะครับจุดนี้เลย จุดนี้เป็นสะพานสีขาวนะครับจากถัดจากสะพานแดงนั่นเองครับผมที่เขาสร้างใหม่นี่ วิวสวยอยู่นะแล้วก็ ตรงข้างๆจะเป็นเหล็กกล่องด้วยแข็งแรง รู้สึกว่าแข็งแรง ก็เป็นไม้เหมือนเดิมเว้ยแต่ว่าทาสีเป็นสีขาวผมนึกว่าเหล็กเกาะนะครับ โอเคนะดูแข็งแรงนะครับ ดูสิ นี่เลย วิวสวยครับวิวสวย เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดนู้นนะครับอีกจุดหนึ่งเพราะว่าเขาขยายไปแต่ว่าในอนาคตผมว่าเขาน่าจะต่อไปเรื่อยๆต่อต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ให้ดูกันบรรยากาศเนี่ยครับด้านหลังเรา นี่เลย ด้านหลังเรา ด้านนู้นจะเป็นสะพานแดงนะครับด้านหลังเราแล้วก็ตรงไปจะเป็นสะพานขาวนะครับถ้าเกิดเราเดินเข้ามาซ้ายสะพานแดงขวาสะพานขาวนั่นเองนะครับให้เพื่อนที่ชม นี่ก็จะมีเป็นเรือนะครับ ของชาวบ้านที่ทำประมงนะครับพื้นบ้านนะครับผม หาปงหาปลาเนี่ย โอเคเลยผม จุดนี้ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาชมสะพานแดง จุดชมปลาโลมาสมุทรสาครนั่นเองนะผมอย่าลืมอย่าลืมนะครับที่นี่เลย เดินทางมาสะดวกนะครับขับรถมามอไซค์ก็ได้ หรือว่ารถยนต์ส่วนตัวก็ดี อืมดีนะ เดินไปสุดนะครับเดี๋ยวเราเดินไปสุดนู่นเลย อีกนิดหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนกขยางหาปลาครับผม ด้านหน้าเรา ได้วิวนกขยางหาปลาเฉยเลย ลองมาดูกันได้ โอ้นกขยางครับจุดนี้ นี่ไงเห็นปะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย คอยาวๆนะครับจุดนี้เลย นกขยาง ตอนนี้เราก็เดินทางมาจุดนี้นะครับจุดนู้นเขากำลังทำอยู่นะผมไม่ไม่ไปนะเพราะว่าศาลาเขาก็ยังทำไม่เสร็จนะครับก็ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณสะพานขาวที่เขาสร้างอยู่นะครับล่าสุดเลยอัปเดตกันแล้วก็เพื่อนๆสามารถมาเก็บภาพกันได้นะครับเก็บภาพบรรยากาศแถวแถวนี้นะครับผมลองดูนะครับผมลองดูนี่เลยสะพานขาวอีกหนึ่งแห่งนะครับจากสะพานแดงนั่นเองเป็นจุดเดียวกันนะแต่ว่ามันเป็นซ้ายกับขวานั่นเองนะครับแยกกัน แล้วก็เห็นเพื่อนจะไปทางซ้ายจากขวาแล้วแต่เลยนะครับก็มุม มุมหรือว่าวิวเนี่ยก็สามารถมาเก็บกันได้ตามเก็บกันแล้วก็ถ่ายรูปนะครับช่วงเย็นๆกำลังดีนะ แบบตะวันตกดินหรือว่าอะไรเงี้ยดูสิเนี่ยยังแดดแดดเปรี้ยงอยู่นะครับประมาณบ่ายสองกว่าๆเนี่ยพระอาทิตย์เดี๋ยวผมก็ ขอเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับนะครับกลับไปพระรามสองแล้วนะครับผมอันนี้ก็ฝากกันด้วยนะฝากกันด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับช่องคนนอกกรุงอยู่นะครับก็พยายามที่จะพาเพื่อนนะครับมาเปิดหูเปิดตาในวันหยุดนั่นเองนะครับผมผมหยุดวันไหนถ้าเกิดว่างนะ ผมก็จะพาเพื่อนไปเที่ยวนะครับใกล้ๆอ่ะแถวใกล้ๆที่วันเดียวนะครับไปเช้าเย็นกลับอะไรประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ฝากกันด้วยสำหรับสะพานแดงจุดชมวิวปลาโลมาจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากพระรามสองนั่นเองเดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับผม